สวัสดีเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะวันนี้ก็ ปั่นจักรยานนะฮะออกไปเตรียมสำรวจรัง นะฮะ ก็เป็นรังใกล้บ้านผมแล้วกันนะครับก็เป็นรัง สวนสมเด็จนะครับสวนสมเด็จ ก็ปกติผมจะถ้าช่วงเช้าไม่ได้มีงานด่วนอะไรอะนะฮะ ก็ช่วงประมาณนี้แหละฮะ เช้าเช้า นะฮะแดดอ่อนๆนะฮะก็ออกมาปั่นจักรยานนะครับ ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับออกกำลังกายกันนิดหน่อยวันหนึ่งผมก็ เอ่อถ้าเป็นไปได้ก็คือยี่สิบกิโลนะครับปั่นจักรยานนะฮะหรือว่าถ้ากำหนดเวลาก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับออกกำลังกาย นะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปดูว่ารังโปเกมอนโกเนี่ยนะฮะเป็น ตัวอะไรดีกว่านะครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงสวนสมเด็จแล้วนะฮะนี่ฮะนี่มีข้างหลังมีแลนด์มาร์กนะฮะ เป็นอนุสาวรีย์สมเด็จย่านะครับก็สวนโดยรอบนะฮะ ภายในสวนนะฮะจะวิ่ง วิ่งหรือเดินปั่นจักรยานเนี่ยฮะได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโล ส่วนรอบนอกที่เห็นเมื่อกี้นะครับที่ผมปั่นมาเนี่ยจะประมาณสามกิโลเพราะฉะนั้นถ้าวิ่งรอบใหญ่หรือปั่นรอบใหญ่จะได้ ห้ากิโลนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะปั่นรอบเล็กคือในสวนเพราะว่า จะมีเขาเรียกว่าอะไรมียิมนะ มีเสา มียิมสี่ยิม นะฮะเป็นสี่มุมเลยแล้วก็เสาประมาณสิบกว่าเสา นะครับก็ วันนี้ไม่รู้รังอะไรนะครับผมเมื่อกี้ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ เเดี๋ยว ผมจะจับด้วยนี่ฮะโปเกมอนนะฮะอ่าโปเกมอนหาซื้อกันได้ฮะตอนนี้ของแท้น่าจะหายากแล้ว <laughs> นะฮะแล้วก็จะจับด้วยโปเกมอนนี้นะฮะแล้วก็ล็อกอัตโนมัตินะฮะเดี๋ยวขอ connect ก่อน เนี่ย ติดไหมเนี่ย ปั๊บ นี่นะฮะ เดี๋ยวรอ connect แป๊บหนึ่งนะฮะดูว่าจะได้ เท่าไหร่นะฮะได้อ้าวไม่ติด นะฮะบางทีมันต่อก็มีปัญหาอย่างนี้แหละ หรือไม่บางทีแบตหมดนะผมลืมชาร์จแบตมานะฮะ แบตหมดก็ไม่ได้นะ นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าหนึ่งรอบเราจะเจอตัวอะไรแล้วก็ได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็ตรงนี้จะเป็นมีทั้งเสาทั้งยิมแต่ตรงนี้จะเสียดายนะ จุดที่เป็นยิมนะถ้ามีเสาโดยรอบเนี่ยโอ้โหจะเล่นกันมันมาก Community Day นี้เกิดพุบพับพุบพับเลยนะฮะ อ่านี่ฮะยิมว่างเราก็ทำหน้าที่ของเราฮะเสียบครับ <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยวปั่นไปดูนะฮะไม่รู้เป็นรังอะไรเดี๋ยวผมขอเช็คมันยุบยับมากเลยนะครับ รังโปเกมอนจะอยู่สองอาทิตย์นะครับแล้วก็ทุกวันพฤหัสนะฮะจะเปลี่ยนตัวนะฮะ ตอนนี้ก็พอดีมันมีก่อสร้าง นะครับเขาจะทำทางเดินโดยรอบเพิ่มอีกนะฮะ นี่ฮะ ก็จะมีลานตรงนี้นะแล้วก็ตอนนี้ที่เห็นก่อสร้างอยู่จะเป็น ไอ้ทางเดินนะครับทางเดิน อ่าน่าจะลิงแล้วครับดูท่าแล้วนะฮะ ไม่พ้นแน่เลยรังลิงฮะ ลิงม่วงนี่แหละ นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นเสานะ ศาลาตรงนี้มีลานนะครับมาจัดกิจกรรมได้นะฮะ แล้วก็ โปเกมอนเนี่ยฮะมันมีอยู่ใกล้น้ำนะก็จะมีปงมีปลาเกิดด้วยแต่ว่ารังเนี่ยลิงแน่นอนฮะ เนี่ยฮะเอปอม ชัวร์นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับเป็นสวนที่ร่มรื่นทีเดียวนะฮะตรงนี้นี่โอ้โห นะฮะปั่นนานี่มีที่พักมีที่นั่งนะฮะมานั่งกินข้าวได้ครับ ปั่นกลางวันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนี่ยฮะลิงอีกแล้วนะฮะ รังลิงชัวร์ นะฮะเนี่ยฮะดูบรรยากาศ ร่มรื่นนะฮะร่มรื่นแต่ว่า ช่วงนี้จะมีการก่อสร้างนิดหน่อยนะฮะมีการก่อสร้างกันนิดหน่อย เนี่ยเสียงดังนิดนึงนะฮะแต่ว่าชัวร์ครับรังเอปอมฮะ ก็เอปอมมี มีร่างเมกาไหม <laughs> นะฮะก็เก็บอ่า เอ็กซ์ พี เก็บ Candy เก็บ เอ็กซ์ แอล Candy ไปนะครับ อ่า เอ็กซ์ แอล Candy จะให้เฉพาะคนที่ได้เลเวลยี่สิบเอ้ยสี่สิบแล้วนะครับ นะฮะอันนี้เป็นประตู ฝั่ง อ่าฝั่งที่มาจากนู่นนะฮะสงประภาอะไรเงี้ยนะฮะเข้าได้มีสองสองทางนะฮะฝั่งสงประภาฝั่งโรบินสันศรีสมาน ฝั่งศรีสมานนะฮะมีทางเข้าสองทางแล้วก็มีทางเข้าฝั่ง อ่าเมืองทองนะฮะใต้ทางด่วนเมืองทองนะฮะเลี้ยวเข้ามานะฮะหลังสนาม เอส ซี จี นะฮะจะมีที่ผมเข้ามาเมื่อกี้แหละ นะฮะดูบรรยากาศเห็นนะแล้วก็โปเกมอนเกิดเยอะครับ ปั่นสักห้ารอบนะฮะ ห้ารอบสิบกิโลก็ได้ของเยอะไม่มีขาดเลยผมไม่มีของขาดนะฮะบอลเบิร์นเลยครบหมด แล้วก็เนี่ยฮะมี ช่วงนี้จะมีสแลนหน่อยนะก็ใกล้จะสร้างเสร็จแล้วแล้วมีสนามฟุตซอลลอยน้ำ นะฮะที่เห็นเป็นสีขวามือนะฮะสนามฟุตซอลลอยน้ำ นะมีเครื่องออกกำลังกายสวยๆเลยฮะสวยๆดีๆเลยนะฮะ เดี๋ยวรอเสร็จนี่โอ้โหคงสวยน่าดูแล้วเป็นแหล่งออกกำลังกายชั้นดีนะฮะแล้วก็แหล่งเก็บโปเกมอนชั้นเลิศเลยครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่สวนนะโปเกมอนเกิดเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม เพียบเลยนะฮะแล้วก็มียิมมีอะไรให้เล่นเพียบ แต่ว่าถ้าใครจะมานะฮะก็แนะนำเป็นจักรยาน เอาจักรยานมาด้วยจะดีมาก มาปั่นนะฮะสักแป๊บเดียวนะฮะจับโปเกมอนไปด้วยปั่นเพลินๆฮะ ไม่เหนื่อยมาก เนี่ยดูดิ โปเกมอนตึมเลยอืม ผมคาดหวังว่าจะเจอ อ่าอะไรนะ แมวน้ำนะแต่ว่าไม่เจอเลย แมวน้ำเจนเจ็ด
เก่งมากเลย
นะฮะ ไม่เจอเลยทีเดียวนะครับ อ่า มีเฟสโยนครับเนี่ยฮะ ตรงนี้จะเป็นอ่าอีกเสาหนึ่งแล้วก็มีปลานะเนี่ยเห็นไหมใครจะเก็บปลามันต้องมาเก็บใกล้แหล่งน้ำ นี่ นะฮะแล้วก็ตรงนี้มีหอนาฬิกาครับผมเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่ง นะฮะ ร่มรื่นครับร่มรื่นบรรยากาศดีเดินได้นะฮะมาเดินได้คุณแอค ห้องโกแบทเทิลไทยแลนด์เขามาเดินประจำนะฮะออกกำลังกายไปด้วย เดินสักสองรอบ นะฮะ ก็ได้เพียบแล้ว ความ นะฮะก็ตอนนี้เขากำลังทำทางเดินเพิ่มนะฮะจะมีลานเห็นไหมลานข้างหน้าจะเป็นทางเดิน ข้างในเพิ่มนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือที่กำลังจะถึงนะครับจะเป็นเหมือนอ่า นี่ในนี้มีเสาที่ผมยังไม่ได้ปั่นเลยนะเออ นี่นี่โอ้มีไข่ดำเกิดพอดีฮะ ตอนนี้ยังเป็น เทปูป่ะ นะฮะ นี่มียิมอ๋อนี่เสาใหม่เห็นนะที่ผมมาขอไว้เองนะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สวนไม้เมืองนนท์นะฮะด้านขวามือเนี่ย นะฮะ ปึ๊บนี่เดี๋ยวขอเลี้ยวออกหน่อยนะฮะช่วงนี้ไม่รู้ให้เข้าหรือเปล่าแต่นี่โอ้เสาใหม่นะฮะ หมุนซะหน่อยเพื่อเป็น สิริมงคล นะฮะนี่แล้วก็ยิม เห็นไหม ยิมเพียบเลยนะฮะโปเกมอนเพียบเลยครับ โปเกมอนเพียบยิมเพียบรับรองของไม่ขาดครับ นะฮะอันนี้คือเราปั่นเกือบจะครบรอบอันนี้ครึ่งรอบแล้ว นะฮะนี่เขามีลานเห็นไหมลานขวามือเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าไป นี่อือพับพับพับ นะฮะเนี่ยฮะมันจะมีลานกิจกรรมตรงนี้นะฮะพยายามแล้วตรงนี้เพิ่งมีเสาใหม่มานะ นะฮะมีเสาใหม่เพิ่มขึ้นมานะฮะยังไม่มีรูปเลยแล้วก็โอ้โหมีนกบินไปด้วย นะฮะมีนกโดยรอบฮะ แล้วก็ด้านล่างนะฮะเป็นพื้นเป็นน้ำนะมีปลาด้วยนะฮะมาให้อาหารปลาได้นะฮะมีนก นะฮะโอ้โหฮะเป็นไงฮะ บรรยากาศดีฮะมีไชนี่ไหมเนี่ยพี่ลาบ <laughs> มีตัวดำๆตัวนึงโอ้นี่ไชนี่ <laughs> สีขาวน้ำตาลไชนี่ เนี่ยฮะก็จะเป็นทางโดยรอบแบบนี้แต่ว่าผม เนี่ยฮะอ๋อเขาห้ามปั่นจักรยาน <laughs> นะฮะ จะเป็นทางแบบนี้ฮะ นี่ นี่เลยนะฮะก็มาเดินได้คนเดินก็ใช้ทางนี้นะฮะปั่นจักรยานต้องออกข้างนอกนะฮะโอเค ไปกันต่อนะนี่ก็ นี่เขาทำอะไรไม่รู้อยู่ก่อสร้างกัน คือถ้ามาสายก็เนี่ยฮะจะมีก่อสร้างผม เนี่ยฮะ เสียงดังนิดนึงไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่า เนี่ยฮะทางร่มรื่นมากนะฮะตรงนี้ก็จะมียิมอีกหนึ่งยิมเห็นไหม นะฮะเดี๋ยว เรามาดูว่าเฮ้ยอ๋อ ยิมอยู่สิบสี่ชั่วโมงฮะ เรามาตียิมกันดีกว่าฮะเพื่อให้ส่งเขากลับบ้านครับ นะฮะ ก็พอถ้าออกมาสายเนี่ยก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะทำงานนะเสียงดังนิดนึง นะฮะนี่ พ่อแม่พาลูกๆมาเล่น นะฮะเดี๋ยวผมขอจอดตรงยิมเลยแล้วกัน นะฮะขอตียิมนิดนึง นี่ฮะ ส่งเขากลับบ้านหน่อยฮะ นะครับก็ โอ้ยิมนี้ผมยังไม่ได้เหรียญทองเลยฮะ นะยิมตียิมบ่อยๆจะได้เหรียญทองของยิมด้วยนะเมื่อกี้มันขึ้นมาเห็นไหม การได้เหรียญยิมทองเนี่ยนะฮะยิมที่มีเหรียญทองเนี่ยเราจะหมุน แล้ว ของจะออกเยอะกว่านะฮะกว่ายิมที่เราไม่ได้เหรียญทอง นะฮะ ว่าไปครับ นะฮะ จระเข้ไปเถอะลูก นะฮะเราต้องส่งเขากลับอันนี้เห็นไหมขึ้นมาบวกสองนะฮะ ตียิมตีบอสที่ยิมเงี้ยนะฮะจะได้คะแนนมากนะฮะ เอาไฟตีไฟฮะ นะฮะเวลาตีผมก็ไม่สนใครเป็นใครนะฮะแต่ว่าเช็คชั่วโมงก็อยู่นานไปก็ตีบางทีอยากตีก็ตีเลยไม่สนชั่วโมงอ่ะ ก็ยิมเขามีไว้ให้ตีครับอยากสู้ก็เติมมาฮะ ไม่ใช่บอกอยู่ไม่ครบเลยตีแล้วนะครับก็มันเรื่องของผม <laughs> นะฮะ ไม่ได้อยู่ในกติกาครับแต่ว่า ถ้าเลี่ยงได้ผมก็เลี่ยงแหละ <laughs> ให้เขาได้เหรียญ นะฮะ บางทีก็เนี่ยฮะห้าสิบเหรียญต่อวันฮะยิมมันจะวางกี่ยิมก็ได้จะวางกี่ชั่วโมงก็ได้นะฮะ แต่วางข้ามวันก็ไม่ได้เหรียญอยู่ดีนะฮะนี่ นี่ฮะเรียบร้อย นะ อ่ะ ขอเอาลูกน้องวางอีกสักตัว นะครับก็คือยิมเนี่ยนะฮะเวลาเราวางเนี่ยนะฮะจะได้เหรียญก็ต่อเมื่อครบเท่าไหร่แปดชั่วโมงนิดๆนะจะได้ห้าสิบเหรียญถ้าน้อยกว่านั้นก็ลดหลั่นไปนะครับ แล้วหนึ่งวันจะได้แค่ห้าสิบเหรียญเท่านั้นไม่มีเกิน วางข้ามวันก็ไม่ได้เหรียญนะครับจนกว่าจะถูกตีลงนะฮะ ถ้าไม่ถูกตีลงก็ไม่ได้เหรียญอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวางหนึ่งครั้งได้สูงสุดคือห้าสิบเหรียญนะครับ หลังเอปอมฮะวันนี้มานี่คนยังวิ่งอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้ของผมอยู่ อืม นะฮะกี่โมงกี่ยามนะแปดโมงจะเก้าโมงฮะ เดี๋ยวก็จะครบรอบพอดี นะฮะขอวางยิมแป๊บ นะฮะเมื่อกี้ก็มีที่ว่างเราก็เสียบไปแล้ว อ่ะต่อครับ เนี่ยฮะมีศาลาตรงนี้ด้วยนะฮะเอาไว้ ตรงนี้เป็นยิมนะศาลานี้เป็น อ็อบเจกต์ เป็นยิมแล้วด้านซ้ายก็จะมีที่ออกกำลังกายครับเนี่ยฮะมีคนมา ออกกำลังกายทักทายกันนะฮะ ร่มรื่นมากนะครับบรรยากาศดีดีครับ อยากให้ออกมานอกบ้านเล่นกันนะฮะโปเกมอนโกครับ นะฮะโปเกมอนโกต้องโกฮะ ต้องโกต้องเดินต้องเดินทาง นะฮะอยู่กับบ้านเล่นไม่มีทางสนุกครับไม่มีทางสนุกจริงๆส่วนตัวผมชอบเกมลักษณะนี้นะที่ได้ออกไปผจญภัยในโลกจริงๆนะครับ อ่า นี่ฮะก็คราวก่อนก็จะเป็นหน้าแล้งตรงนี้ก็ต้นไม้ใบไม้แห้งหมดตรงนี้ก็ ฤดูใบไม้ผลินะฮะใช่ไหมบ้านเราไม่มีบ้านเรามีหน้าร้อน กับ ร้อนชิบหายนะฮะ อ่ะน้องๆหนูๆนะฮะ มีคนบอกว่ามีน้องๆหนูๆเล่นอยู่ด้วยนะครับก็ อยากมานะฮะพาให้พ่อแม่พามาที่สวนนะสวนสาธารณะนะครับ มาเล่นได้นะฮะมา เป็นเสริมสร้างกิจกรรมในครอบครัวนะครับพ่อแม่ก็พาลูกมาเล่นได้นะฮะเนี่ยมีอ่ะเดี๋ยวผมพาวนเข้าไปดู ตรงนี้ก็อาจจะมีก่อสร้างนิดหน่อยเดี๋ยวเสร็จแล้วน่าจะสวยแหละแล้วผมจะมาพามาเที่ยวอีกรอบนะฮะ แล้วก็นี่เรามาถึงอนุสาวรีย์อีกแล้วนะฮะวนกลับมาครบหนึ่งรอบนะฮะ เนี่ยฮะมีของเล่นเด็กด้วยนะฮะ นี่ฮะมีลานของเล่นเด็ก นะครับนี่เห็นไหม อ่าตรงนู้นก็มีฮะ เนี่ยตรงนี้ร่มรื่นมากเลยผมอยากมาจัดกิจกรรมตรงนี้นะ แต่ว่าเสามันน้อยนะครับ เอ่อต้องให้นายติกเพิ่มเสารอบยิมตรงนี้นะฮะเนี่ยบริเวณเขียวๆตรงนี้อยากได้เสาเพิ่ม นะฮะในนี้เล่นกันสนุกเลยครับ มีห้องน้ำนะฮะทุกจุดมีห้องน้ำนะฮะสี่มุมตรงยิมเนี่ยมีห้องน้ำหมดเลยนะฮะ บริเวณยิมเนี่ยมีห้องน้ำหมดเลยนะครับทั้งสี่มุมนะฮะ นี่เป็นที่พักเจ้าหน้าที่นะฮะ นะฮะเสียงนกไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ นกเสียงมีกาด้วยข้างบนหัว <laughs> เนี่ยฮะบรรยากาศดีมากน่ามาจัดกิจกรรมมีเก้าอี้มีม้านั่งฮะ กลางวันก็ไม่น่าจะร้อนอะไรมากนะครับ เนี่ยฮะเรามาอยู่ในโซนที่เป็น นี้เป็นด้านหลังอนุสาวรีย์นะตรงนี้ก็มาเดินออกกำลังกายได้นะครับเดินจับโปเกมอนได้โปเกมอนเยอะเชียว นะฮะ อ่ะหนึ่งรอบผ่านไปครับ ดูซิมี shiny กับเขาไหม นะฮะ มีไหมมีไหม นี่ ได้ shiny หนึ่งตัวครับ นี่ตัวนี้ผมยังไม่มีด้วย นี่เห็นไหมได้ shiny หนึ่งตัวสองตัวหรือเปล่าผมหนึ่งตัวหนึ่งตัว นะฮะได้ shiny ครับหนึ่งตัวนะฮะ เนี่ยฮะหนึ่งรอบเองนะฮะได้ shiny ไปแล้วหนึ่งตัวขอดูดาวหน่อยสิสี่ดาว ไม่มี สามดาว อ่ามีสามดาวขอเช็คหน่อยสามดาว โอ้นี่ฮะอือเนี่ย อ่ะทีนี้ผมจะไม่เช็คแค่นั้นแหละครับผมเช็ค เราจะเช็คเพื่อลบด้วยนะฮะมีตัวศูนย์ไหมนะฮะเพราะผมเป็นสายสะสมตัวศูนย์โอ้ยนิดนึง นะฮะแล้วก็ พี วี พี นะฮะ ไอ วี พี วี พี นะฮะสองขีดล่างเต็มมีไหมเนี่ยผมจะมาเช็คแบบนี้แหละ ทีละตัวนะฮะ โอ้นี่ไม่ใช่นะ นะฮะคือถ้า ไอ วี มันไม่ได้เอาไป พี วี พี หรือว่าไม่ใช่ ไอ วี ที่ผมสะสมหรือศูนย์เนี่ย นะฮะไม่ใช่ร้อยศูนย์เนี่ยอันเนี้ยใกล้เคียง ไอ วี พี วี พี นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายอีกทีหนึ่ง นะฮะก็เช็คไปแบบนี้ละฮะทุกตัวนะฮะผ่านการเช็คของผมหมดนะฮะ อ่ะ วันนี้น่าจะไม่มีละนะฮะผมขอลบในหนึ่งรอบ หนึ่งรอบได้อะไรมาบ้างนี่ฮะได้เอปอมได้เพียบเลย นะฮะได้ของด้วย นะอันนี้ผมลบหมดนะ อันนี้คือรอบที่เราเล่นวันนี้นะฮะนี่นี่ ได้ทั้งหมดรอบเดียวนะเมื่อกี้ปั่นรอบเดียวได้สี่สิบตัวนะฮะ เนี่ยสี่สิบสองตัวนะฮะ ถ้าเดี๋ยวปั่นอีกรอบหนึ่งก็ได้ได้เยอะแหละครับนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้ขึ้นยิมขึ้นยิม นะครับก็อยากให้ออกมาที่สวนนะร่มรื่นมาก นะครับ สลับแป๊บหนึ่ง นะฮะชื่อนะฮะก็อยากให้ออกมาเล่นกันเยอะๆนะฮะที่สวนสาธารณะนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมโปเกมอนโกนะอย่างที่บอกว่าอ่าโปเกมอนโกนะฮะต้องออกเดินทางแล้วก็ อย่างงาน Community Day อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องออกเดินทางมาเล่นนะฮะถึงจะ ถึงจะสนุกแล้วกันนะฮะอยู่บ้านไม่ได้แน่นอน สำหรับใครอยู่พื้นที่ไหนนะมีกลุ่มเพื่อนเล่นแล้วก็ขาดแคลนเสาหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองบอกผมมานะฮะถ้าผมไปช่วยได้ผมจะไปช่วยนะฮะลองแจ้งมานะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับการบุกรังโปเกมอนสวนสมเด็จนะฮะคงไว้แค่นี้แล้วก็ เดี๋ยวถ้ารังมีการอัปเดตนะฮะก็คือสวนมีการอัปเดต อ่า facility อะไรเพิ่มเติมนะฮะ นี่ฮะผมก็จะมา เล่าแจ้งแถลงไขให้อีกทีหนึ่งฮะ มาที่นี่ได้นะฮะปิดน่าจะสองทุ่มนะฮะเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ตอนเช้าคนเยอะหน่อยเสาร์อาทิตย์คนเยอะหน่อยกลางวันมาได้เลยนะฮะ อ่าเข้าทางเมืองทองก็ได้ทางติวานนท์เอ่อติวานนท์เข้ายากหน่อย search Google ได้ครับ แล้วก็เข้าทางอ่าศรีสมานนะครับ รอบๆก็มีร้านอาหารให้ทานฮะทางเข้ามีร้านอาหารหมดในเมืองทองร้านอาหารก็เยอะนะฮะซื้อน้ำซื้ออะไรมาด้วยก็ดีนะฮะมาปิกนิกก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกด subscription นะฮะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ